จากปราสาทที่กำลังสั่นคลอน สู่การเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนไม่คาดฝัน
ไปจนได้ครับ semi-final ทีมแรกคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
กับการไปต่อในฐานะผู้อยู่รอดเพียงหนึ่งเดียว เอาเพลย์ให้สุดกับศึกตัดสินที่จะไม่มีการยอมแพ้ มาร่วมส่งแรงเชียร์ตัวแทนไทยเพียงหนึ่งเดียวในการแข่งขัน APL สองพันยี่สิบสี่ วันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ UOB Live ศูนย์การค้า Emsphere แล้วถ้วยแชมป์จะต้องอยู่ที่ประเทศไทย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ buriram united esport อาร์ วี ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาร่วมส่งกำลังใจเชียร์น้องๆ เพื่อคว้าแชมป์ในรายการ APL สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ที่จะถึงนี้เสาร์อาทิตย์นี้ครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ ตัวแทนไทยทีมเดียวที่จะคว้าแชมป์
สวัสดีครับ ก็ฝากแฟนๆ ทุกคนนะครับ ช่วยกันไปเชียร์บุรีรัมย์ที่เพย์ออฟด้วยนะครับ วันที่ หก วันที่ เจ็ด นี้นะครับผม ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนเอาแชมป์มาให้ได้นะครับ แล้วก็ฝากถึงน้องๆด้วยนะครับ ก็เล่นให้สนุกครับผมเล่นให้เต็มที่ครับ มาถึงนี่ก็เก่งมากแล้วครับผม ก็ผมกับน้องหมาก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับผมในวันเพย์ออฟบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมแฮปปี้นะครับ เป็นเด็กบุรีรัมย์เก่า ก็ยังไงปีนี้ฝากเชียร์บุรีรัมย์นะครับผมขอให้บุรีรัมย์ได้แชมป์ในปีนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมไม้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอกนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบ semi-final ของ APL นะครับ แบบว่าร่างทองนะ เพราะว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจำร่างตัวเองอันนี้ไว้แล้วก็ตีบวกให้ดียิ่งขึ้นนะ แล้วก็รอบต่อไปนะครับ ก็อยากให้มีสติมีสมาธิให้มากกว่าเดิมนะครับ การสื่อสารอย่าลืม แล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะครับทำ checklist ด้วยว่า เอ้ย ที่เราเคยร่างทองเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะครับ การเล่นหรือว่าอย่าลืมพวกสิ่งสำคัญต่างๆ timing ที่เราจะเล่นหรือว่า draft อะไรเงี้ยครับ ก็พยายามเตือนสติกันให้ดีนะครับ แล้วก็ฝากถึงผู้ดูผู้ชมผู้เชียร์ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมเชียร์ บี อาร์ ยู ในศึก APL วันเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยครับผม ฝากด้วยนะครับ ทุกคนต้องการกำลังใจ สู้ๆ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้